ด้วยพื้นที่ทางการเกษตร บ้านสันป่าเหียง ตำบลมะเขือแจ้ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน เป็นแหล่งปลูกลำไยที่สำคัญของภาคเหนือ ทำให้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เกษตรกรจึงหันมารวมตัวกัน จัดตั้งกลุ่มแปรรูปลำไยอบแห้งขึ้น โดยมีกำลังการผลิตกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อวัน จากภูมิปัญญาท้องถิ่นในกระบวนการผลิตลำไยอบแห้ง ประกอบด้วย การแกะ การล้าง การผึ่ง และการอบ ในขั้นตอนการล้างได้ส่งผลกระทบทำให้เกิดน้ำเสียในชุมชน กลุ่มผู้ผลิตลำไยอบแห้งได้ทิ้งน้ำล้าง ซึ่งจัดว่าเป็นน้ำเสียที่ไม่ผ่านการบำบัด ทำให้ส่งกลิ่นเหม็นและรบกวนผู้อื่น โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบภาคการผลิต และนักวิชาการสิ่งแวดล้อม ได้ตระหนักถึงปัญหาเหล่านี้ จึงเข้ามาเสนอแนะวิธีการแก้ไข โดยใช้หลักการเทคโนโลยีสะอาด โดยการปรับปรุงวิธีการทำงานใหม่ ตั้งแต่ขั้นตอนการล้าง ให้แยกน้ำหวานออกจากน้ำทิ้ง และใช้การล้างแบบหลายอ่าง เพื่อลดปริมาณน้ำใช้และน้ำเสีย ทำให้ล้างลำไยได้สะอาดมากขึ้น ถูกสุขลักษณะ แยกส่วนพื้นที่เปียกและพื้นที่แห้ง เพื่อประหยัดเวลาในการทำความสะอาด สะดวกต่อการทำงาน มีสิ่งปกคลุมในขณะตากลำไย เพื่อป้องกันฝุ่นละอองและแมลง ตลอดจนจัดทำระบบบำบัดน้ำเสียเบื้องต้น คือบ่อเกลอะ บ่อซึม ช่วยลดค่าความสกปรกได้ร้อยละหกสิบ ขจัดปัญหาเรื่องกลิ่น และลดค่าใช้จ่ายในการสูบน้ำเสีย
จะมองได้ในในสองส่วนนะครับ ในส่วนแรกคือประโยชน์ทางด้านเศรษฐศาสตร์ที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านเลยก็คือต้นทุนการผลิตเนี่ยที่จะลดลงนะครับชาวบ้านก็จะมีมีกำไรมากขึ้นนะครับ ส่วนที่สองคือประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะมีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดีขึ้นนะครับและสิ่งแวดล้อมก็จะไม่การการผลิตของเราเนี่ยก็จะไม่เป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมไปด้วย
เป็น เตาตัวอย่างแบบไหนค่ะ ให้อยากให้มาดูของจริงอะค่ะ คือทำบ่อบำบัดแบบไหน ทำ ทำที่ล้างลำไยแบบไหนค่ะ แล้วก็แยกลำไยแบบไหน แยกน้ำหวาน แยกอะไรยังไงอะค่ะ แล้วก็ในส่วนของหลักอาชีวนามัยก็ให้ ให้มาดูอะค่ะ ว่าเรามีท่านั่งยังไง คือเราทำความสะอาดมือเท้ายังไงเงี้ยค่ะ เราใช้เครื่องป้องกันอะไรยังไงเงี้ยค่ะ
ด้วยผลแห่งการนำเทคโนโลยีสะอาดมาปรับใช้ ผลิตภัณฑ์ลำไยอบแห้งของชุมชนบ้านสันป่าเหียงณวันนี้ ได้สร้างชื่อในเรื่องความสะอาด ถูกหลักอนามัย และที่สำคัญสร้างรายได้ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอีกด้วย